เพื่อนๆคะ tulip ไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เป็นที่กดกระป๋องแบบติดฝาผนังดูจากต้นคลิปเนี่ยเหมือนจะใช้งานง่ายมากๆ
ดู
แต่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะดีหรือจะแย่มาค่ะ
อะ
เดี๋ยว tulip จะสอยจาก Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ tulip นะคะเป็นอาทิตย์เลยนะกว่าจะได้สินค้าแต่ข้างกล่องเนี่ยเขียนว่าเครื่องกดกระป๋องนะคะค่าตัวแบงค์แดงนิดๆค่ะอะก็เกือบสองใบอะแหละ
เป็น ค่ะ
วัสดุของเขาเนี่ยเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะคะ แน่นหนามาก
อ๋อ อ๋ออ๋อเร็ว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 
ถ่ายทำอยู่ดีๆ
อู้อู้
คือแบบน้องมันหนีบมือทิวลิปเอาเจ็บมาก
อู้ อู้ โอ้ย
นิ้วก้อยทิวลิปเกือบหายเลยค่ะอะตอนนี้ทิวลิปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ขวดที่เขาใช้เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ขวดมันก็ใหญ่ไปใช้ไม่ได้อ่ะแล้วลองใช้ขวดเล็กดูซิก็ใหญ่ไปอีกค่ะใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะลองใช้เป็นกระป๋องสิอ่ะได้เลย tulip จะลองกดแบบไม่ติดฝาผนังดูนะคะ
เดี๋ยว
ปรากฏว่าโอ้โหยากมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากระป๋องเขาแข็งแรงหรือเปล่า ก็เลยลองใช้นิ้วแบบจิ้มจิ้มแบบนี้ให้กระป๋องมันแบบบูบูหน่อยหนึ่งแล้วก็กดได้นะคะ
เอ้า
ทุกคนกระป๋องก็เล็กลงประมาณ
คน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ tulip ก็อยากรู้ว่าขวดแบบนี้จะใช้ได้ไหมสรุปก็คือใช้ยากอยู่ดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยว tulip จะลองเจาะกับฝาผนังดูค่ะ ว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า และส่วนตัว tulip ก็มองว่ามันใช้งานได้กับกระป๋องอย่างเดียวค่ะอ๋อ tulip ลืมบอกไปไอ้ตรงที่จับเนี่ยมันมีที่นุ่มๆแบบนี้ด้วยนะคะใดๆคือเจ็บนิ้วมากเลยค่ะ
แต่